แหม หนูก็ แต่ว่าหนูก็บ่ค่อยได้มีเวลาเนาะ หนูก็ตื่นเช้ามาหนูก็ฟ้าวหาเอานำ remix เอาจั่งซี้นะ ไป remix นำเขาเอาจั่งซี้ พอให้มันได้จักประมาณสี่ห้าหกคลิปจั่งซี้นะ เจ็ดแปดคลิป อยากลงมื้อละเจ็ดถึงสิบคลิปพู้นล่ะ เห็นหมู่เฮ็ดเขาก็พอได้อยู่ โอ๊ย ร้อน จักยามใดบุจั่งสิฮอด เอาขาตั้งมาตั้งก่อน ขอบคุณเด้อจ้าป้ากวน พี่บิ๊กกะอันนี้ พี่บิ๊กกะอั่นให้หัวใจกอดกอด ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆก็ได้ยี่สิบห้านาทีเนาะ เมื่อวานนี่ถามอิหยังน้อป้าในไลฟ์สดป้าบ่ได้อ่าน พี่บิ๊กสวัสดีครับ จากอั่น หนุ่มคำหล้าเนาะ จากลุงคำหล้า ได้หยังกินข้าวเที่ยงกันแล้วบ่น้อพี่น้อง สิบเอ็ดโมงแล้ว แม่นแม่นหนูอั่นถามไปในไลฟ์สดนั่นล่ะ ถามไปในไลฟ์สด หนูถามอิหยังบุ ป้าก็บ่ได้อ่านเนาะ คาแต่ขายของยาก <laughs> มื้อนี้ก็เห็นอยู่แต่เช้าเช้าพู้น หนูก็บ่ทันตื่นบ่อนอยู่ <laughs> แม่นบ่ฮึ สิแม่นป้าขึ้นแล้วเป็นแดงแดงหนูเลยบ่ได้แวะเข้า หนูบ่ทันตื่นมื้อเช้านี้มาไลฟ์แต่เช้าแม่นบ่ หกโมงนี่ล่ะ หกโมงนี่ล่ะมั้ง เออ เบิ่ง ไปหอบเฟียงมาถอดเสื้อออกก็มีเฟียง <laughs> วานป้าขายของป้าบ่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ดอก แต่หนูก็อยู่นั่นล่ะ คอมเมนต์ไปแหน่ หนูก็เฮ็ดเวียกไปแหน่จั่งซี้ล่ะ ยามมื้อเช้าเนาะ บ่ค่อย แฮ่งผ่านแล้วแฮ่งบ่ว่างเดะป้า ไปเฮ็ดเวียก ว่าแม่นผ่านแล้วสิได้มานั่งเบิ่งคลิปให้หมู่มันบ่แม่นเดะ เฮ็ดเวียก <laughs> ไปตลาดไลฟ์ไปนำ อ๋อ มื้อเช้าแม่นบ่ แต่พอแม่นหนูว่ามันเช้าบัดนี้หนูก็อยู่ในที่นอนอยู่ก็เลยบ่ได้เข้าไป หนูก็ว่า โอ๊ย ป้าหลายอยู่ดอกหนูว่า <laughs> ป้าตาหลายอยู่หนูว่าจั่งซี้ บ่อึดหมู่เว้าดอกป้า มันก็ก็มาเรื่อยเรื่อยเนาะ ป้าขึ้นทีละจักนาทีฮึ ขึ้นทีละจักนาทีมันดี แต่ว่าหนูว่าขึ้น อั่น ที่แรกหนูว่าสิขึ้นคือป้าล่ะ ขึ้นดู๋ดู๋เอาพะนะ บัดทีนี้หนูก็เลยว่า เอารวดเดียวให้มันจบไปเลยมื้อหนึ่งจั่งซี้นะ เอา เอาชั่วโมงหนึ่งไปเลยจั่งซี้ นั่นล่ะ ให้มันจบไปเลยว่าซั้น ก็เลยมาเอารอบละชั่วโมงนี่ล่ะ มื้อละเทื่อให้มันจบจบไปเนาะ บ่รู้พะนะ <laughs> บ่เห็นเนาะป้าเนาะ มัน มันบ่เห็นคือคลิปสั้นเนาะ คลิปยาวก็บ่ค่อยขึ้น <laughs> เพราะว่ายอดวิวน้อย ขึ้นสั้นสั้นก็เฮ็ดไป ถ้าพิณแล้ว แต่ป้าบ่ค่อยมีเวลาเลยเอาน้อยน้อยพะนะ <laughs> เออ อ๋อ แม่นบ่ หนูก็ว่าคันแม่นหนูสิมาไลฟ์หลายหลายเทื่อจั่งซั้นมัน ห่าลางเทื่อมันก็ไปอันนั้นอันนี้เนาะ หนูก็เลยว่า เออ เอาเทื่อเดียวให้มันแล้วแล้วไปโลดหนูว่า วีโว่สวัสดีจ้า วีโว่สวัสดีจ้า ขอบคุณหลาย ๆ คืองัวสิออกลูกอีกนี่ล่ะป้าตัวนั้น มีแนวโน้มแล้ว ดากเพิ่นก็ลงแหน่แหน่แล้วเดะ หางก็สิเป็นสียกยกแล้ว บ่คือเก่าแล้ว เป็นรนรนฮ่วยๆแล้ว ใกล้สิได้หลานอีกแล้วหนู ใกล้สิได้ลูกสาวอีกแล้ว สวัสดีค่ะวีโวจากป้าควร วีโวดีครับจากลุงคำลาเนาะ ขอบคุณสิบแปดเลิฟกับสี่สิบเจ็ดท่านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ไลฟ์สดไปก็ง่วงง่วงเดะ ตามสะดวกเด้อพี่น้องเด้อ สิกินกาแฟอีกรึใดบุ หมอมาแล้ว หมอมาแล้ว สวัสดีจ้าหมอ แค่เห็นหมอมานี่ก็คิดถึงประภากรเนาะ คิดถึงประภากร วันนี้บ่ได้ไปทำงานเด้อ บ่ <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งนก สิเฮ็ดไฮไลต์ให้เบิ่ง อั่น นกบ่เหรอ นี่